พี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี้ยกลับมาใหม่เช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือ Red Skull Sign นะผมหรือว่าเคียวกะโหลกแดงอันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 500 ชิ้นนะครับและตอนนี้ก็ยังไม่ออกสักชิ้นเดียวนะครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map Camera Man Red Simulator ครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้าเกมมาแล้วผมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็คือ map เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะผมที่เขาทำของมาโคตรสวย แต่แต่ละอย่างที่เขาทำมาสวยๆเนี่ยปกติแม่งใช้เวลาโคตรนานแล้วผมนี่นะครับโดย quest ของเขานะครับให้เพื่อนๆกดทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมนะผม UGC Limited ตรงนี้นะครับเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนกดดูได้เลยนะครับผมอันนี้นะโดย quest ของเขานะครับมีให้เราทำด้วยกันทั้งหมดแค่2อย่างเท่านั้นนะครับผมอย่างแรกเนี่ยเขาให้เราเล่นเป็นเวลา10ชั่วโมงนะครับผมดูไม่ผิดนะครับเพื่อน10ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็อย่างที่2เนี่ยเขาให้เราเปิดไข่เป็นจำนวน 5,000 นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆวิธีการเปิดไข่ให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมก็ได้เอาตัวรองผมเข้ามาแล้วนะเห็นไหมครับตัวนี้นะตัวรองของผมนะ Krazy J 72ตัวไว้ทำคลิปนะครับผมอ่ะพอถึงตู้นะครับให้เพื่อนกดติ๊กกากบาทได้เลยนะครับผม ติ๊กอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะติ๊กปิดอย่างนี้ไปนะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนกด auto ได้เลยนะครับผม อ่ะอันนี้ผมไม่มีเงินนะเพื่อนผมเลยกดเปิดไม่ได้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดเข้ากลุ่มเขาก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับผมไม่งั้นเพื่อนๆจะกดเปิด auto ไม่ได้นะครับผมส่วนวิธีการหาถ้วยรางวัลมาเปิดไข่นะเพื่อนให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้นะครับเขาจะมีเวลาข้างบนนับให้เรานะผมพอเวลาข้างบนหมดเนี่ย การเพื่อนกดคลิกได้เลยนะผมแต่เนี้ยผมใส่สัตว์เลี้ยงที่เขาแจกฟรีมาผมแทบไม่ต้องกดคลิกเลยก็ได้นะผมเพราะตอนนี้เนี่ยผม rebirth ไปทั้งหมด205ขั้นแล้วนะเพื่อนสังเกตทางด้านขวามือนะครับผมเห็นไหมแทบจะไม่ต้องคลิกเลยก็ได้นะครับผมอ่ะพอเวลานับหมดแล้วเนี่ยการเพื่อนกด auto run ทางด้านขวาได้เลยนะผมตรงนี้นะ เนี่ยครับพุ่งโคตรไวนะผมอ่ะประตูเดียวได้600นะผม rebirth ขั้น200เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไวมากๆนะครับผมนะเพื่อน เห็นไหมครับเพื่อนรอบนึงเนี่ยผมได้ถึง 1.2M เลยนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการหาถ้วยรางวัลนะครับผมสำหรับใครที่อยาก rebirth เลยเพื่อนๆก็สามารถ rebirth ได้เลยนะครับแต่นี้ผมจะไม่ rebirth นะเพื่อนอ่ะก็กดกลับบ้านได้เลยนะครับวิธีเล่นก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับของเก่ามันก็ยังไม่หมดนะครับถ้าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็อย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับผมถ้าเพื่อนทำอันนี้ใช่ไหมสมมติว่าเพื่อนทำอันนี้ตอนนี้นะ และของที่เหลือมันยังไม่หมดเพื่อนๆก็สามารถมากดเคลมได้เหมือนกันนะครับอันนี้เพื่อนๆก็กดเคลมได้นะ นี่นะครับกดเคลมได้หมดเลยอันนี้ก็มาใหม่อันนี้ผมไม่เห็นนะผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับผมว่าเพื่อนๆคนไหนที่ทำอันนี้ได้อะที่เหลือก็น่าจะสบายผมเพราะ quest มันเหมือนกันหมดเลยนะเพื่อนเห็นไหมครับอันนี้ก็ออนไลน์ครบ6ชั่วโมงแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะครับยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปหาของอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าใครอยากได้อย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับผม